ครับผมมาขึ้นเลย
เจ้ามีเห็น
วิธีเอาเชือกลง เซฟ
สอง
มาครับผมอยู่กับผมนะเน็คจอมเห้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีลงเชือกมินิคาร์บอนของผมนะครับผม ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมมินิคาร์บอนตัวท็อปของผมเลยนะครับ ใครสนใจตัวนี้ก็ทักแชทไลน์ผมเข้ามาได้เลยนะครับผม ตัวนี้ผมก็จะติดศูนย์เล็งไปให้ติดกล้องไปให้ติดรอกไปให้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปในราคา 3,990 บาทรวมส่งนะครับผมสำหรับคนที่เบื่อดึงหนังยางนะครับผมผมก็มีทางเลือกมาให้แนะนำนะครับใครที่อยากลองเล่นผมก็มีราคาเริ่มต้นให้นะครับผมตัวเริ่มต้นในราคา 2,990 บาทเท่านั้นนะครับโอเคงั้นมาเข้าเรื่องเลยนะครับผมมาสอนวิธีการลงเชือกนะครับผม
มาขึ้นเลย
เจ้ามีเห็นเลี้ยวแต่
มีวิธีขึ้นนะผมแล้ววิธีเอาเชือกลงนะ โดยที่แบบว่าไม่ต้องเอาลูกดอกใส่นะวิธีลงนะผมมาดูวิธีการลงเชือกนะนี่นะ
หนึ่งเซฟครับ
เซฟ
สอง
นี่ครับนี่วิธีลงสำหรับใครที่อยาก
สาม
นี่นะ
สี่
วิธีการลงมินิคาร์บอนนะนี่
บ่ต้องห่วงครับ คันอยากได้เมียใหม่ฟ้าวซื้อนี่
เออ
เย็ดเยอะ